เด้อ ฮัลโหล ใครว่าไปอ่ะ อ้าว ยาว บ่ยืดยาวเอาเวลา ระหว่างนี้เราก็แจกไปนำลำเลียงไปพร้อม แจกไปนำลำเลียงไปพร้อมเพราะว่า
ครับสำหรับ บ้านสันติผู้ประสบภัยน้ำท่วมของเรานะครับที่ คือที่ครบเนาะ หมู่ที่3เนาะวันนี้ขอกราบขอบคุณนะครับในไมตรีจิตของ หรือว่าความเมตตา เจ้าก็นั่งได้ก็ได้ออก เอาเก้าอี้นะ ต้องดูแลกันเพราะว่า น้ำตกน้ำท่วมถือว่าเป็นภัยธรรมชาตินะครับภัยธรรมชาติที่เรา ยับยั้งบ่ได้นะครับเพราะว่าเฮาอยู่ ดีๆมากน้ำก็มาท่วม การดำเนินการนะครับท่านจะแจกเป็นแถวเป็นหลังจากที่แจก ถุงยังชีพหรือว่าแจก เป็นสไตล์นะครับหรือว่า ช่วยเหลือน้ำท่วมแล้ว อยู่ใดๆเนาะ ออกเข้ามาได้ที่เด้อเข้ามาทางในที่ พ่อแม่พี่น้อง มานั่ง พ่อพี่ตัวเองก็ยืน แล้วผู้เก้าอี้เขามานั่งเลยนะครับ
ผู้ในบ้านผู้คน ช่วยคนทุกข์คนยากก็มี บ่ทุกข์มากคนแต่ทุกข์ยากก็มีเนาะเขาก็เอาไปฝากคนนั่นนะ ฝากคน ใจที่เด็ดคนอยากแจก
ผมก็จะมองว่าเอาใส่ที่เราได้ส่วนที่เหลือมอบให้ชุมชนก็ไม่ว่ากันต่อเลยไปมอบให้เรา
เพราะว่าอาจจะเอาไปที่วัดร่องคำนะ ครับของมานางเด้อแต่ทั้งผู้เด็กมีเพียเด็ก นั่ง
จอยนั่นรถจักรยานครับนี่เอาให้เอาหาสิบเลย ที่เฮาจับเรามอบน้ำกันเลย เห็นไป ไป
นะครับเด้อสาธุบุญกันหลายๆคนนะครับ
มาโยมมอบน้ำกันเลย มอบไปน้ำกันเดี๋ยวจับน้ำเนี่ย
ร่วมแรงร่วมใจหลวงพี่อารมณ์ดีวันนี้ครับ
ฟังไหน
ครับผมสาธุครับ สาธุครับ
สาธุไป เอาหมอบใส่น้ำกันเลยโยมใส่
ครับผม
ให้โยมเพิ่นหมอบลงอีกไง
นี่
ถูกต้อง รับ
ครับตัวนึงครับครับ ครับ
ไปเรียนไปอีก
ตกไฟนักลุงพร้อมๆกัน
ไป